สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กับรถยี่ห้อมาใหม่ล่าสุดเลยนะครับ เนี่ยครับ อ่านว่ากัสโตนะครับบางคนอ่านว่ากุสโต หรือว่ากิสโตก็มีนะแต่ ผมมา ศึกษาดูแล้วประมาณ สามถึงห้า วันก็ผลสรุปได้ว่าอ่านว่ากัสโตนะครับถามเจ้าของแบรนด์มาไม่ใช่เจ้าของแบรนด์ถามบริษัทที่นำเข้ามาครับ ก็ตัวนี้เป็นยี่ห้อไต้หวันนะครับดูแล้ว ตัวนี้มีแผนที่เกาะไต้หวันนะ Make in ไต้หวัน ต้องพูดก่อนว่าส่วนมากรถราคาถูกที่เราเห็นเนี่ยมันจะเป็น Make in China นะครับแล้วก็ จะมีแบรนด์ดังๆเช่น Specialized Trek Giant แล้วนี่ครับที่ Make in ไต้หวันแต่ถ้าเป็นตัวเริ่มต้น ที่ราคาไม่ถึง สองหมื่น ก็จะเป็น China หมดนะครับต่อให้เป็นแบรนด์ยุโรปก็ตามนะครับ ก็จะเป็นลายผลิตไต้หวัน China ราคาถูก ถ้าแพงกว่า สองหมื่น ขึ้นไปก็จะเป็นไต้หวันส่วนแบรนด์นี้เป็นแบรนด์ไต้หวันก็ผลิตไต้หวันเลย ตัวนี้ราคาก็ไม่แพงครับ สามหมื่นครับสามหมื่นสามหมื่นเท่าเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน ผมก็จำราคาไม่ได้เพิ่งมาเลยครับเดี๋ยวผมก็จะเริ่มประกอบเลยนะครับ ไปชมการประกอบกันเลยครับ
วันนี้มีตัวช่วยใช่ไหมคะ
ครับน้ำมันแมวครับ
It's not a game, it's a rage thing.
ก็นี่คือสภาพ สภาพรถของกัสโต้ที่เราประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้จะชื่อรุ่นว่าโดโลนะครับสังเกตง่ายๆคือ โดโลจะตรงนี้จะโค้งนะครับ ท่อท่อหางหลังกับ ท่อตรงกลาง จะโค้งตรงนี้นะ เป็นรุ่นที่ ออกไปแนว Endurance หน่อยนะครับเพราะว่า เทคโนโลยีนี้การโค้งนี่ทำให้ซับแรงกระแทกครับตรงนี้ครับ เขาจะบอกอยู่ตรงนี้เป็นเทคโนโลยีของเขานะครับ ตัวนี้ก็มากับชุดขับครับชุดขับหนึ่งศูนย์ห้า อาร์ เจ็ดพัน นะครับ ตัวนี้ได้เต็มกรุ๊ปเลยนะครับ ตีนผีที่ติดมาก็จะเป็นขายาวครับเพราะว่าเฟืองที่ติดมานี่ทีเด็ดเลย เป็นสิบเอ็ด สามสิบนะครับ ก็เอาใจสายเขาเลย แล้วก็ส่วนเบรกก็ อาร์ เจ็ดพัน นะครับทั้งหน้าหลัง นี่ครับ ส่วนพวกแฮนด์ stem ก็ยังเป็นอลูมิเนียมอยู่นะครับ เป็นยี่ห้อ Control Touch นะครับ ผ้าบันแฮนด์ก็เหมือนกันครับ ยี่ห้อเดียวกัน แล้วก็ ส่วนตัวหลักอานก็ยังเป็นอลูมิเนียมอยู่นะครับ ที่ติดมายี่ห้อยี่ห้อเดียวกันครับ ส่วนตัวเบาะนี่ทีเด็ดเลยเหมือนกันครับ เพราะว่า ตัวนี้ยี่ห้ออิตาลีนะครับเซเลบอิตาเลียครับ ตัวนี้รีวิวกันมาว่านิ่มมากนั่งสบายมากเหมาะสำหรับคนที่ต้องการ performance นะครับ คือความ สบายนะครับ นั่งสบาย ตัวนี้รีวิวกันว่านั่งดีมาก แนะนำเลย ตัวเฟรมเป็นคาร์บอน ที หนึ่งพัน นะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือ มีตรา ยู ซี ไอ เรียบร้อยละตัวนี้ นี่ครับ ส่วนล้อที่ติดมาก็เป็น Campagnolo นะครับ Campagnolo ชื่อรุ่นเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังครับนี่ครับ ชื่อรุ่น อ่านว่า คำสินครับ เค เอช เอ เอ็ม เอส ไอ เอ็น คำสิน ผมไม่รู้ว่าผมอ่านผิดหรือเปล่า หรือว่าชื่อมันออกไทยๆหน่อยนะครับ มันเป็นล้ออิตาลี ถ้า คนคนไหนอ่านถูกช่วย คอมเมนต์ข้างล่างหน่อยนะครับ ว่าอ่านจริงๆมันต้องอ่านยังไง ผมอ่านมานานละคำสินคำสินเนี่ย ผมเพิ่งสังเกตนะครับว่า คันนี้เป็นไซส์ เอ็กซ์ เอส นะครับ รุ่น โดโลนะครับ ทีมโดโล ก็สังเกตให้ดูสังเกตที่ ขาจานครับ ขนาด หนึ่งร้อยหกสิบห้า นะครับ คือซึ่งถ้าเป็นยี่ห้ออื่นก็จะติดมา ส่วนใหญ่จะเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะ ก็คือไซส์มาตรฐานไม่ว่าจะไซส์เล็กไซส์ใหญ่ ก็จะเป็นไซส์ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หมดเลย แต่ว่าอันนี้คือรายละเอียดเล็กๆน้อยๆครับ คือถ้าไซส์ เอ็กซ์ เอส คันนี้ก็จะติด หนึ่งร้อยหกสิบห้า มันครับ เรามาดูคันนี้กัน คันนี้จะเป็น ไซส์ S นะครับ ก็คือขยับใหญ่ขึ้นมา เรามาดูขาจานครับ นี่ครับ จะเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับ คือคือเขาจะปรับให้ match กับไซส์รถ ที่เราเลือกนะครับ คือคืออันเนี้ยคือดีมาก ก็คือ ซื้อมานี่แทบจะไม่ต้องไปหาเปลี่ยน ขาจานหรือว่าเปลี่ยนอะไรเลย ซึ่งแฮนด์แฮนด์ก็เหมือนกันนะครับ แฮนด์แฮนด์เท่าที่ผมดูก็คือ ไซส์เล็กก็จะติดแฮนด์ไซส์เล็กมาให้ด้วย ส่วนไซส์ใหญ่ก็จะติดแฮนด์ที่กว้างมาอีกนะครับ อันนี้สำคัญเลย เราไม่ต้องไปหาแฮนด์หาอะไรเพิ่มครับ รถกัสโต้นะครับ จะมีอยู่หลายสีนะครับ แต่ไม่ว่าจะสีไหนก็จะทำลายมา เป็นลายเดียวกันหมดเลยนะครับ ลูกเล่น ของสีกัสโต้เนี่ยก็จะ มีเป็นเอกลักษณ์ของเขานะครับ ซึ่งยี่ห้ออื่นยังไม่มียี่ห้อไหนทำมานะ ก็คือ ถ้าเรามองจากฝั่งนี้ จะเป็นพื้นดำและตัวหนังสือแดง แต่ถ้าเราลอง หมุนมาอีกฝั่งหนึ่ง เนี่ยครับ จะเป็นพื้นแดงตัวหนังสือดำนะครับ คือบางคนเอาไปถ่ายรูปอวดเพื่อนอาจจะงงแบบเฮ้ยวันนี้ทำไมรถแดง เอาอีกวันมาถ่ายเป็นสีดำนะครับ คือเขาถ่ายถ่ายคนละฝั่งนะครับ สามารถ เอาเป็นลูกเล่นในการถ่ายรูปหรือว่ามุมเอาสลับมุมกล้องได้นะครับ ก็เป็นสีสันอีกอย่างหนึ่ง